มาครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทำพร้อมทั้งบอกเคล็ดลับ รับรองว่าทำไม่ยากทำเป็นแน่นอนครับ กุ้ยช่ายขาวหนึ่งในผักยอดนิยมของหลายๆท่านเนาะเนื่องด้วยว่ามันอร่อยจึงทำให้มีราคาค่อนข้างสูง และที่สำคัญคือหากินยากครับ ในตลาดร้านขายผักทั่วไปเนี่ยบางร้านก็ไม่มีขายหรอกจะมีเฉพาะร้านเท่านั้นแหละ ทีนี้การทำกุ้ยช่ายขาวก็ไม่ยากครับ เราก็ตัดใบเขียวเขาออกเนาะตัดให้เสมอดินเลย ตัวใบเขียวที่เราตัดออกเนี่ยก็สามารถขายได้กินได้เหมือนกันครับ ทีนี้หลังจากที่เราตัดใบสีเขียวเขาออกเสร็จแล้วเนาะให้เราหาของมาครอบปิดไว้ครับ อย่าให้เขาโดนแสง ถ้าเป็นชาวสวนมืออาชีพเนี่ยเขาก็จะใช้กระถางดินเผา ซึ่งเอาไว้ครอบทำกุ้ยช่ายขาวโดยเฉพาะเนาะซึ่งมันหาซื้อยากมากครับ ไม่ต้องไปหาหรอก ให้ใช้กระถางพลาสติกสีดำแบบนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้เราครอบลงไปแล้ว ตรงก้นกระถางพลาสติกเนี่ยมันจะมีรูอยู่ ให้เราเอาก้อนอิฐมาปิดทับอีกทีนึงนะครับ ไม่ให้แสงมันลอดเข้า แล้วก็ป้องกันไม่ให้กระถางมันล้มหงายด้วยเนาะเราจะปิดครอบไว้อย่างนี้ สิบ วันครับ ทีนี้เคล็ดลับก็คือ ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปรดน้ำนะ เพราะว่าอะไร ถ้าเรารดน้ำแล้วความชื้นมันเยอะเนี่ย ภายในกระถางครอบเนี่ยมันจะเกิดเป็นเหงื่อแล้วก็เป็นหยดน้ำใบกุ้ยช่ายที่มันงอกออกมาใหม่ๆอ่อนๆขาวๆเนี่ย มันก็จะเน่าครับ ตรงนี้แหละคือเคล็ดลับ ทีนี้พอผ่านไป ห้า วัน ผมก็จะมาเปิดให้เพื่อนๆดูเนาะว่าพัฒนาการเข้าไปถึงไหนแล้ว เพื่อนๆก็จะเห็นว่าใบกุ้ยช่ายที่มันงอกขึ้นมาใหม่เนี่ยมันไม่เจอแสงแดดเนาะ มันก็จะเป็นสีขาวๆน่ากินแบบนี้แหละครับ เราก็ปิดครอบต่อไปเนาะให้มันครบ สิบ วัน พอมาถึงวันที่ แปด ปัญหาเกิดแล้วครับ ทีนี้ก็คือพายุคันเมกี ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยครับ ผมก็จะมาเปิดตัดเอากุ้ยช่ายเลย ถ้ารอ สิบ วันนี่คือเน่าแน่นอน พอเปิดออกมาแล้วเออใบกุ้ยช่ายก็ยาวขาวสวยน่ากินเลย เราก็จะตัดเลยครับ ขั้นตอนการตัดก็ตัดให้ชิดดินเหมือนเดิม พอเราตัดเสร็จแล้วก็ไม่ต้องครอบปิดนะครับ ปล่อยไว้เลย เขาก็จะงอกเป็นใบเขียวขึ้นมาใหม่ แล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ย รอให้เขาสมบูรณ์ค่อยมาทำกุ้ยช่ายขาวอีกรอบครับ หลังจากตัดมาแล้วทำการล้างน้ำให้สะอาด วันนี้ผมจะทำเป็นสองเมนูเนาะ เมนูแรกก็คือไข่เจียวกุ้ยช่ายขาวครับ ตัวนี้ผมบอกเลยนะ อร่อยมากครับ กุ้ยช่ายขาวเนี่ยเขาจะมีกลิ่นอ่อนๆ แล้วก็มีรสชาติออกหวาน ไม่เหนียวเหมือนกุ้ยช่ายเขียวเนาะทำเป็นไข่เจียวกุ้ยช่ายเนี่ย ผมบอกเลยว่าอร่อยสุดๆครับ พอได้เป็นไข่เจียวกุ้ยช่ายเสร็จแล้ว เมนูที่สองก็คือกุ้ยช่ายผัดไฟแดงครับ ก็ผัดเหมือนผัดผักไฟแดงทั่วไปนั่นแหละ กุ้ยช่ายไฟแดงนี่นะสำหรับผมผมยกให้เป็นที่หนึ่งเลยครับ ก็คืออร่อยมาก ไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะแยะ แค่นี้แหละครับ อร่อยแล้ว ไข่เจียวกุ้ยช่ายกับผัดกุ้ยช่ายไฟแดง เสิร์ฟคู่พร้อมกับน้ำพริกกะปิรสชาติแบบไทยๆ ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่อร่อยเข้ากันสุดๆเลยครับ ต้นกุ้ยช่ายขาวก็คือมันจะมีความอ่อนไม่เหนียวเหมือนกุ้ยช่ายเขียว แล้วก็มีกลิ่นกุ้ยช่ายอ่อนๆครับ มีรสชาติออกหวาน บางท่านเขาก็นิยมผัดใส่หมูสับผัดใส่หมูกรอบเนาะ แต่สำหรับผมคือไข่เจียวกุ้ยช่ายนี่แหละครับ คือสุดยอดแล้ว ทีนี้สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบกินกุ้ยช่ายขาวเหมือนกัน หาซื้อไม่ได้ซื้อเขามันแพง ผมแนะนำเลยครับปลูกกินเองเลย ปลูกใส่กระบะกระถางหรือว่าปลูกลงแปลงดินก็ได้ ส่วนหัวพันธุ์พิกัดผมปักไว้ให้แล้ว เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็เข้าไปเลือกกดสั่งซื้อได้เลยครับ